กลับมาพูดคุยกันในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ในคุยกัน Frank
แน่นอนนะครับ มาย้ำที่ SMS ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับ ถามว่าคุณอยากฝากบอกอะไรกับน้อง Grace นวกฎชมนนะครับ พิมพ์ FF เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะครับ กดส่งมาที่ 4242830 เยอะๆด่วนๆนะครับ
และคำถามแจกรางวัลจันทร์พุธศุกร์ของเราในวันนี้นะครับ แจกบัตรเข้าชมการประกาศผลในวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนนี้ 2 รางวัลรางวัลละ 2 ใบ ผมรู้ว่าคุณอยากได้ครับ เพราะฉะนั้นรีบส่ง SMS มาร่วมสนุกกันได้ครับ กับแจกคำถามแจกรางวัลจันทร์พุธศุกร์ของเราครับ ถามว่าจากมิวสิกวิดีโอเพลง Brighter Day ของวงเคลียร์จากตอนต้นของมิวสิกวิดีโอนางเอกทำของสิ่งใดหลุดจากมือระหว่าง FF1 หนังสือและ FF2 โทรศัพท์มือถือครับ ส่งคำตอบคุณมาได้ที่ 4242830 รีบๆ ถ้าคุณอยากไปชมการประกาศผลในวันอาทิตย์นี้ครับ เอาล่ะแล้วเรายังนั่งอยู่กับเธอครับ Grace นวกชมน พูดถึงการเรียนเมื่อกี้เรียนที่ไหนนะคะ
อ่า
เรียนที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
โอ้โห
วิศวะ เขาเรียกวิศวะอะไรวิศวะช่างไฟ
ไฟฟ้า
วิศวะไฟฟ้าวิศวะช่างไฟ
ช่างไฟ
ช่างไฟ
วิศวะไฟฟ้าเรียนต่อไฟฟ้าเนี่ยเหรอ
ค่ะก็เรียนเกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ
ทำไมทำอะไรถึงทำให้อยากเรียนไฟฟ้า
คือมหาลัยเนี่ยจะอยู่แถวๆบ้านเนี่ยค่ะแล้วเวลาผ่านไปเนี่ย
อืม
ก็คือจะเห็นคนมาคนเยอะอะค่ะ
อืม
แล้วตอนที่ซื้อใบสมัครเนี่ย คนมาเยอะมากอะค่ะ
อืม
แล้วพอยิ่งตอนจะสอบเนี่ย
อืม
คนนี่เยอะมากแบบ
อืม
หลายสนามสอบนี่หลายโรงเรียนนะคะก็ต้องแบ่ง
อืม
เออ
ไป
อืม
แล้วหนูก็ไม่รู้จะเลือกสาขาไหนคะ
อืม
ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยใครเขาเลือกสาขาไหนเยอะสุด ก็คือมันในใบสมัครเนี่ยมันจะมี M E แล้วก็ โยธาค่ะ
อ่า
ค่ะ
M นี่คืออะไร M นี่คืออะไร
คือหนูก็ไม่รู้ เครื่องกลค่ะ
อ่า
เครื่องกลไฟฟ้าโยธาจะมี13 สาขา
อ๋อไฟฟ้าโยธาทำ
หนูก็ไม่รู้ว่าไออักษรย่อเนี่ยมันคือสาขาอะไรหนูก็ไม่รู้
<laughs> แล้ว
หนูก็ได้ยินว่า E E E คนพูด E กันเยอะหนูก็เลย E
E
หนูก็เลยแบบ
ลงสอบใน สาขาที่คนลงสมัครสอบเยอะที่สุด
ค่ะ
เหตุการณ์อย่างนี้นะจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตพี่เลย
เออ
จริงๆเพราะว่า
เพราะว่า
มันจะพี่จะไม่เอาตั้งแต่คนสมัครเยอะแล้วล่ะครับ
เรียนไฟฟ้าสนุกไหมครับ Grace
สนุกค่ะ
มันมีอะไรบ้างเขาสอนอะไรบ้างอ่ะ
เขาก็สอนเกี่ยวกับคือให้เรารอบคอบเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอนถึงการ
อืม อือฮึ
วงจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การเอาไปใช้จริงคือแบบจะเน้นแบบปฏิบัติอะค่ะ
อืม
มันสนุกตรงนี้ค่ะ
สนุกตรงนี้ใช่ไหมเคยโดนไฟดูดบ้างไหม
เออ
มันเป็นธรรมชาติค่ะ
เหรอแล้วดูดแล้วทำไงอะดูด
ดูดก็ดูด
เพื่อนถีบป่ะ
ดูดกลับ
ดูดไปดูดกลับ
เออไฟดูดแล้วมีแบบว่า
น้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับอันนี้คือน้องเขาอ่ำเล่นนะครับผม
เออ
ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
โดนไฟดูดเคยโดนไฟดูดด้วยเหรอ
ค่ะก็โดนบ่อยค่ะแบบ ก็ปกติอะค่ะเวลาต่อไฟก็ต้องมีบ้าง
อ่าฮะอ่าฮะฟิวขาดหลอดไฟขาดที่บ้าน เครื่องไอ้กิ่งหน้าบ้านเสียสามารถเรียก Grace ได้เลย
หนูก็จัดการซ่อมไฟที่บ้านด้วยค่ะแบบอุ้ยเราเรียนมาแล้วมั่นใจ
อืมแล้ว
ว่า
work ไหม
ทำได้ คือหลอดไฟที่บ้านเนี่ยคือมันจะเก่าๆอะค่ะบางหลอดคือพอเราในเมื่อเราเรียนมาแล้ว
อืม ต้องทำได้
เราก็ต้องทำบ้านเราให้ดีก่อน
อ่าถูกต้อง
<laughs> แล้วก็ถอดออกมาเลยทำความสะอาดถอดมาหมดเลย
อ่า
แล้วหนูก็ไปปิดเบรกเกอร์
ภาพ
แล้วทีนี้ก็ไม่ได้เช็คไฟดูอันนี้คือความไม่รอบคอบอย่างมหันต์
อืม อ่าฮะ
ค่ะ พอสายไฟมันเก่าหนูก็เลยตัดออกพอตัดปุ๊บไอสายลายกับสาย
อืม
neutral เนี่ยก็คือสายมีไฟกับไม่มีไฟเนี่ย
อ่าฮะ
มันมาจิ้มโดนกันปุ๊บ
บุ
คือปุ๊บไฟดับทั้งบ้าน
เออ
<laughs> คุณแม่ว่าไงคุณแม่ดุไหม
คุณแม่ภูมิใจในตัวลูก
คุณแม่ภูมิใจในตัว
ที่ทำสามารถทำไฟดับได้นะครับ
คุณแม่บอกว่าอุ้ยทำงี้คุ้มค่าเทอมอ่ะ
พอมาเรียนจริงๆถามหน่อยว่ามันใช่ไหมกับที่แบบเรียนปุ๊บใช่เลยไหมชอบเลยไหม
ใช่ค่ะชอบอะคือแบบ คือประเด็นหลักๆเลยคือ
อืม
อืม
พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเข้ามาเราจะได้เรียนอะไรมั่ง
อืม
พอเห็นรายวิชาปุ๊บถูกใจค่ะ
เออ
เออ
มีสังคมแค่ ปกติเรียน3 6เทอมมีสังคม3เทอมภาษาไทย3 เทอมคนละครึ่ง
อ่า เออ เออ
แล้วก็นาฏศิลป์ไม่มีศิลปะไม่มีโหแบบอะไรที่มันแบบพละแบบก็มีแค่เทอมเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่ชอบวิชาเหล่านี้เหรอ
ก็แบบหนูว่ามันเยอะอะค่ะมันวุ่นวาย
อื
ก็เลย
อืม
มแต่ต้องเรียนคณิตศาสตร์อะไรอย่างนี้เยอะกว่า
ค่ะก็จะเรียนคณิตศาสตร์เยอะหนูชอบเรียนคณิตศาสตร์อยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืมไม่น่าถึงเป็นคนมีเหตุผลนะ
อืม เออ
อ่า
เออเออ
พูดถึงวิศวะ ไฟฟ้า
ครับ
เราจะไม่นึกถึงหน้าอย่างนี้ฮะเราจะนึกถึงหนุ่มเทคนิคอะหนุ่มเทคนิคอะเอ
เออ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 
อขาเดฟเดฟมาเออเดิน อ่า
เออโทษนะครับนั่นเรียกว่าช่างครับ
มีเด็กช่างไงเด็กช่างไง
ช่างมันเถอะ <laughs> เออ
เออมีหนุ่มอย่างนี้เยอะไหมเพื่อนๆรอบๆจะเป็นแนวๆนี้ใช่ไหม
ก็
เฮ้ย
มีค่ะแต่คนปกติก็มีอยู่ค่ะ
โอ้โห
คือ
เมื่อกี้แสดงสิ่งว่าสิ่งที่แสดงออกไปนี้ไม่ปกตินะจ๊ะเออมีคนมาจีบเยอะ
ไม่ปกติเออ เออเออเออ
ไม่มีเลยค่ะแบบ คือ ปกติอยู่ก็คือจะเป็นคนแบบโก๊ะโก๊ะเปิ่นเปิ่นฮาฮาค่ะ
อ
อืม
เดิ
ื
อืม
นเออเออไปวันๆแบกกระเป๋าหนักๆอะไร
ม ยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยไอ้ที่ลืมลืมโก๊ะโก๊ะ
ฮ่าฮ่า
เออมันนึกภาพไม่ออกปกติเห็นแต่แบบสวยๆเนาะ
อืม
เออ
ก็พอดีค่ะวันนั้นนะคะแบบ หนูจะเอาหนังสือไปคืนที่ห้องสมุดหอสมุดใหญ่นี่จะอยู่ไกลจากตึกที่เรียนค่ะ
อืม
แล้วทีนี้หนูก็หอบหนังสือไปเลยด้วยความมั่นใจเลิกเรียนแล้วกลัวหอสมุดปิด
อืม
ก็รีบวิ่งเลยทีนี้บัตรนักศึกษาตกเราก็รีบวิ่งกลับมา คือปรากฏว่ามีคนผู้หวังดีค่ะเอาขึ้นไปไว้ที่ห้องวิชาการ
อ่ะ แหลมเลย
หนูก็วิ่งขึ้นไปอุ้ยเจอบัตรตัวเองแล้ว
อ่า
รีบรีบรีบหยิบมา
อ่า
ด้วยความรีบกลัวคืนหนังสือไม่ทันค่ะแล้วก็ดีใจมากที่เจอบัตรหนังสือ
อ่า อ่าเจอบัตรแล้ว
เจอบัตรแล้ว
เออ
แล้วก็รีบวิ่งมาลงบันไดมาปั๊บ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 พอถึงตึกปุ๊บเบรกเอียดปั๊บปุ๊บ แบบว่าล้มลงไปท่ากบโดนทับ
พี่แฟงสาธิตนิดนึงเลยครับนึกภาพไม่ออกจริงๆครับผม
ทำไมต้องเป็นพี่อะกิจ
เพราะพี่ทำอะไรส่วนใหญ่ก็จะเหมือนนะครับ
กบโดนทับเนี่ยนะครับง่ายๆเราต้องเข้าใจสรีระกบก่อนนี่ครับนี่คือสรีระของกบ
อ่าอ่าอ่า
กบโดนทับ
ใช่ท่านี้ไหมครับ
ถูกไหม
Grace
ประมาณนี้
ประมาณนี้
โอ้โห
เป๊ะเลยค่ะเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
มาเป๊ะค่ะ
เอ้ย
อ่าดึงดึงดึง
แกะเกียดแกะเขียดออกจากพื้น
ดึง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 
เพื่อนเพื่อนพูดถึงเพื่อนเพื่อนบ้างที่วิศวะไฟฟ้า
ครับ อ่า
ตอนที่เราทำการแข่งขันอยู่เพื่อนเพื่อนวิศวะได้มาเชียร์กันบ้างไหม
ก็มีมาค่ะ
อือหือ
ก็มากันเยอะเหมือนกันค่ะ
เหรอ
บางวีก็เห็น
กลุ่มไหนฮะกลุ่มไหนตรงไหนกลุ่มของ Grace เหรอ
ค่ะก็นั่งใกล้ๆแม่ค่ะ
เนาะ
ก็มาก็เห็นถือป้ายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้ายไฟเด็กวิศวะไฟฟ้าแล้วจ้า
อืม อุ้ยอย่างนี้ต้องแหลมกว่าคนธรรมดานะ
แหลมไหม
ใช่ไหมแหลมไหม ดูหน้าดูหน้า เล่าให้ฟังหน่อย
ได้บ้างหน่อยมีเพื่อนทำบ้างไหม
ก็ใช้ความพยายามมากในการทำก็คือก็นั่งจิ้มกันเอา LED อะค่ะ
อือหือ
อ่า
มานั่งจิ้ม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 กัน
อืม
ปลายเบี้ยวบ้างอะไรบ้าง ก็ทำกันไปค่ะแบบทำกันถึงดึกดึกอะค่ะเพราะว่าเพื่อนก็มานั่งมานอนบ้านกันก็มานั่งทำค่ะแต่กลัวหมดตอนตีหนึ่งตีสองก็โอ๊ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อไปเคาะประตูร้านวัสดุก่อสร้าง
<laughs> อืม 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 โอ้
บอกไม่มีขายอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ
ม
เขาก็หลับกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม